ต้นอ้อ
อืม จ๋าคุณอา
ล้างหรือเปล่า
ล้าง
สะอาดไหม
ล้างแบบว่า สะอาดมากคุณอาค่ะ
โอ้โห
ล้างรถ <laughs> ล้างรถยนต์แหมเข้ามาตัวจะบอกว่าคุณอาพาหนูไปนี่แบบหืม
<laughs> แล้ว ไม่ได้พาหนูไปเองแต่ชี้ชี้ร้านให้รู้อ่ะ
ให้ ให้พาให้พาเนี่ยค่ะใช่คุณอาบอกร้านนี้ใช่ไหมหนูก็นั่นแหละเหมือนพาเหมือนพาหนูไปแต่เขาอะมาถึงที่บ้านเลยเรื่องจริง
อืม เออ เออ
แบบ Delivery จริงๆแบบว่าอื้อหือจัดให้แบบว่าจัดสะอาดจัดเต็มใหม่เอี่ยมมากแต่หนูตะลึงอ่ะหนูรู้สึกหนูอึ้งแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกใช่ใช่โอ้ใช้คำนี้ได้เลยค่ะ
ทำไมอ่ะ อึ้ง อึ้งกิมกี่ เป็นไงล่ะ
อึ้งกิมกี่ <laughs> อึ้งตรงที่ว่าเขามานะเป็นแค่รถมอไซค์คันแบบว่าเล็กๆอะคุณอาแต่สามารถที่จะแบบ
เอ้า แล้วมันจะมีน้ำล้างเหรอ
โอ้คุณอาสงสัยตอนเนี้ยตอนแรกมาถึงหนูก็ทำหน้างงๆ เนี่ยเหรอ Delivery ที่เขาจะมาล้างเราได้สะอาดจริงเหรอแต่เขาเชื่อไหมว่าเขาอ่ะมีน้ำที่เขาเตรียมไว้ที่จะล้างรถเราได้ค่ะ น้ำคุณอาคุณอางงใช่ไหม
พอเหรอ พอเหรอ
เหมือนจะไม่พอแต่เชื่อไหมว่าเขาสามารถล้างได้สองถึงสามคันเลยอ่ะ
เอ้ยจากรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆที่ใส่หม้อน้ำมาเนี่ยเหรอ
น้ำนิดเดียว ใช่ใช่ค่ะเขาเขาเตรียมน้ำมาเองโดยที่เขาไม่ใช้ตอนแรกหนูนึกว่าเขาจะใช้น้ำที่บ้านเรา
อืม เออ
แต่ไม่เลยค่ะเขาเอาน้ำมาเอง
อืม อืม
แล้วก็รถของเขานะคะเตรียมอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมาทำความสะอาดโอ้โหแล้วใหม่กริบเลยอ่ะ อืมเคลือบอย่างดีเลยค่ะมี
ใช่
แอล อี ดี มีเครื่องดูดฝุ่นมีแบบอุ้ย
ล้าง นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้นอ้อ
ค่ะ
ล้างรถเนี่ยที่ผมสังเกตนะล้างนอกล้างใน
ทั้งนอกทั้งในทั้งสะอาดทุกซอกทุกมุมใช่เขาเปิดเขาเอาผ้าดึงออกเขาดึงผ้าออกเลยคุณอาเขาดึงผ้าออกอะตอนแรกหนูก็เฮ้ยดึงผ้าอะไรก็บอกคุณต้นอ้อขอดึงผ้านะครับอะไรมันดึงของต้นอ้อเปล่าดึงดึงดึงผ้ายางผ้ายาง
ควักออกมาล้างเลยใช่ไหมข้างใน เปิด เปิดหม้อหม้อน้ำเหรอ โอ้โห นี่ข้างใน ใน ในตัว
หนูก็ตกใจแบบ
รถนี่สะอาดไหม
อุ้ยสะอาดมากคุณอาสะอาด
ไม่ใช่ว่าเขาล้างแต่ไอ้ข้างนอกนะ
ตอนแรกอะหนูก็เอะใจว่าเฮ้ย Delivery แบบล้างรถแบบนี้เขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือโทรหาเขาได้ตลอดเลยนะคะ
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีการล้างแบบเนี้ยซึ่งหนูก็ยัง Amazing กับการล้างรถแบบนี้ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามี
คือ ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
และยังไม่ต้องไปล้างถึงที่สถานที่เขา
โอ้โหไม่ต้องเลย
ยกโทรศัพท์กริ้งขึ้นมาเข้ามาถึงบ้านเลย
ใช่ค่ะ
Delivery เลย
มาหาถึงที่บ้านไม่ว่าคุณจะอยู่ออฟฟิศก็มาหานะ
แบบ อ๋อเหรอ
ออฟฟิศก็ได้ที่บ้านก็ได้คุณอาที่ทำงาน
กลางค่ำกลางคืนดึกตอนนั้นคุณล้างตอนกี่โมงตอนที่คุณล้าง
โอ้ยก็ดึกอยู่อ่ะเป็นเวลา ยี่สิบห้านของเรานี่แหละใช่เลยต้นอ้อนี่ลองลองไปดูแบบขอซะหน่อยก็ลองโทรมาดูนะคะให้เขามาเขาก็ลองมาล้างให้เราตอนแรกหนูก็คิดว่าเอ้ยเห็นรถแล้วคุณอายังรู้สึกเลยว่าจะล้างสะอาดไหมแต่เขาล้างสะอาดมาก
เหรอ อืม อืม รา
ใหม่เอี่ยมทุกอย่าง
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เขาล้าง
ราคาก็เบาๆนะคะคนแบบทั่วคนสามารถที่จะแบบลองได้ราคาก็คือเริ่มต้นที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ราคาประมาณนี้โปรโมชั่น
อืม เอ้แล้วของคุณ รถใหญ่รถเล็กอะ
รถใหญ่ค่ะก็ลองล้างได้รถเก๋งอะค่ะ
หม้อหม้อน้ำมันก็ใหญ่เลย
เออเออ เออของหนูก็ใหญ่อยู่แล้วคุณอาอ้า
หม้อหม้อใหญ่ <laughs> โอ้แต่ราคาไม่แพงนะ
<laughs> คุณอาราคาไม่แพงแต่ก็คือคนที่แบบว่ามีรถเยอะในบ้านเนาะคุณอาเนาะคุณอามีกี่คันคะที่บ้านเยอะอยู่นะหนูเห็น
อืม อืม เยอะเยอะทั้ง
เนี่ยคุณอาไปโดยที่แบบไม่ต้องจ้างคนล้างเลย
อืม อืม
มาล้างให้ทีเดียวเสร็จสรรพ จ้างมาสักสองคัน
เอ๊ะแล้วเขาล้างนี่เขามาเรียกร้องอะไรพิเศษไหมเช่นขอ
อ๋อ
น้ำกินขอกาแฟขออาหารเขาไม่ทำเยอะ
โอ้ไม่ เขาไม่กวนเราเลยค่ะ ไม่กวนค่ะคุณอาเหมือนแบบว่ามาแบบ
เหรอ
Delivery อะเนาะ
Delivery
ดูแลดีทุกอย่างโดยที่ตอนแรกเราก็นึกว่าจะไม่สะอาดแต่เขาสะอาดจริงๆแล้วใหม่กริบเลย สวยสุดยอด
สี่สี่ร้อยมันก็ไม่แพงเพราะว่าเราถ้าเราขับรถจากบ้านไปถึงที่เขาล้างรถเนี่ยบางทีค่าน้ำมันกินไปร้อยกว่าบาทแล้ว
สี่ร้อยไม่แพงช่วงช่วงเนี้ย ก็ค่า ค่าน้ำมันอีกบางทีก็
เสียเวลาคอย
เราก็ไม่อ่าเสียเวลาไม่มั่นใจบางทีลูกค้าค่ะหนูเคยไปล้างอันนี้ประสบการณ์จากตัวเองเอารถไปล้างโดยที่เราก็ไปล้างตามร้านธรรมดา
อืม อืม จ้า อืมอืม
ก็ไม่ได้มีอะไรแต่เขาหยิบของในรถเราไปอ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าหึของเราหายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมก็เคยเจอนะต้นอ้อ
หยิบตรงหยิบตังอ่ะ
อาจเคยเจอ
ค่ะ
อย่างไอ้กระปุกใส่เศษสตังค์เนี่ยนะ
เขายังค่ะ
เราใส่ไปตั้งเยอะหายหมดเลย
หายเออแต่ที่นี่เหมือนเขาไว้ใจได้
อืม เอาละ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือบริการ
ใช่
ยี่สิบห้า น ล้างรถตลอดทั้งวันทั้งคืน
Delivery เลยค่ะ
Delivery ไปล้างถึงบ้านคุณเพียงแต่ยกหูโทรศัพท์นะครับอันนี้เราไม่ใช่เป็นการได้ผลประโยชน์อะไรเขา
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้หน้าจอแล้วกันเนาะ
อ่าขึ้นเบอร์ เพราะว่า
ค่ะ
รายการของเราเนี่ยนะครับเป็นรายการกลางคืน
อือฮะ ค่ะ
อะไรที่มันเกิดแปลกๆในกลางคืนอย่างนี้เราต้องมานำเสนอเล่าให้ฟังกันนะครับ
ค่ะ ใช่น่าสนใจเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครยี่สิบห้านอนี่จัดให้แบบจัดเต็มจัดหนักเลยเนาะ
ครับ ครับแล้วรู้สึกว่าเท่าที่ผมรู้เพิ่งจะมีเป็นร้านแรกเจ้าแรก
ค่ะ ค่ะ เจ้าแรกในเมืองไทย
ยังไม่มีคนเขาทำกันมา
โอ้ยังค่ะยังไม่เคยเห็น
อ่าฉะนั้นเราก็เป็นรายการแรกเลยนะครับที่มารายงานการ
เย่ ค่ะ
ล้างรถ Delivery นะครับ
ล้างรถ ใช่ค่ะ เพราะ
ถึงบ้าน
ใช่เพราะว่าเวลาที่เรานึกถึง Delivery ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงอาหารพวกพิซซ่าพวกอะไรอย่างนี้แต่ไม่มีหรอกล้างรถเนี่ยเป็นเจ้าแรกหนูก็
ใช่ อืม
Amazing เหมือนกันคุณอา
อืม
รู้สึกแบบเออประทับใจจังเลยอ่ะ
ใช่
ต่อไปนี้รู้แล้วค่ะ <laughs> มาล้างรถ
แล้วตอนไปนี้คุณก็ต้องล้างได้เลยนะดึกดื่นเที่ยงคืนเลย
หนุ่มๆ ใช่แล้วหนุ่มๆเด็กๆล้าง
นะ เอ้ยคุณ
หน้ามองใสๆ
มีนิสัยเหมือนดาราบางคนเลยชอบเด็กๆท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการ
<laughs> ว่าหนูล้อเล่นค่ะดูแบบใสๆเด็กล้างสะอาด ค่ะ
ยี่สิบห้า นครับ
ค่ะ
เป็นรายการที่รายงานเรื่องราวของคนกลางคืนซึ่งมีเรื่องราวและพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากคนกลางวัน
ใช่แล้วค่ะ
นะอย่างเช่นเรื่องล้างรถในตอนกลางคืน
ล้างรถกลางคืนนี่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับน่าสนใจมากและที่สำคัญนะครับคุณต้องอ้อตอนนี้ล้างสะอาดหมดเลยนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ ค่ะ สะอาด ค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณต้นอ้อ
ค่ะ
ที่ให้เขาไปล้างให้นะครับ
โอ้ยินดี
ครับ
<laughs> คุณอาพูดยังไงหนูงง
<laughs> ก็ล้างให้สะอาดแล้วครับวันนี้ก็
โอเค ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์นะครับหรือจะโทรศัพท์ไปให้เขามาล้างได้เลยถึงในบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตอนตีหนึ่งตีสองเนี่ยล้างได้สบายเลย
ยังล้างได้อยู่เขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ครับ
รายการของเรามีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ทางสยามสปอร์ตนิวส์ทรูวิชั่น ค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
ครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ป้าคุณอาเดี๋ยวหนูพาไปล้าง
พาไปล้างล้างอะไร
<laughs> ล้างรถค่ะ
แม่ชอบล้างอยู่แล้วนะหนูเอออาละชอบ
<laughs>